อ่าโอเคครับ ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ All Star อัปเดตไปที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับจะมาสอนลง raid ใหม่นะครับ แบบไม่ใช้ เจ็ด ดาวนะครับเซตที่ผมเล่นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมิคาสะอีวานนะครับก็ basic เลยนะสองตัวนี้นะครับมีกันเกือบทุกด่านหรือเปล่านะสำหรับผมเนี่ยมีเกือบทุกด่านนะแต่ทุกคนผมไม่รู้นะว่าเล่นสายไหนกันบ้าง นะครับอ่าโอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยนะครับ ติดปัญหาในการฟาร์มเพชรเกม เพชรเก้าสิบเก้าใช่หรือไม่ ขอแนะนำ ยู จี Phone เพียงคุณโหลดใต้คลิปหรือใส่โค้ด ZRG ZRG หรือถ้ายังไม่ถูกใจเรามีการขายเซิร์ฟเวอร์ราคาที่ย่อมเยา เจ็ด วัน สามสิบ วัน เก้าสิบ วัน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน หรือ สามร้อยหกสิบห้า วัน หากคุณใช้งานไม่จุใจคุณสามารถอัปเกรดเป็น จี วี พี ได้เครื่องจะแรงกว่า ยู วี ไอ พี วิธีการซื้อกระแสง่ายเพียงคุณกด เจ็ด วันและกดซื้อที่ขวาล่าง คุณสามารถรับบริการได้ผ่าน True Money Wallet แอปธนาคารต่างๆลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ขอแนะนำร้าน C My Shop บริการขาย ไอ ดี เกมไก่ตันต่างๆ ไอ ดี ไก่ตันผลเสือ ไอ ดี ไก่ตันโมจิผลตื่น ไอ ดี ไก่ตันเผ่า วี สี่ tier สิบ ไก่ตันอนิเมะแอดเวนเจอร์การันตีตัวละครและดองเพชรอีกมากมาย ทั้งยังมีบริการเติมเกมต่างๆว่าจะเป็น Free Fire อาร์ วี ลิงก์ Facebook และลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปเลยนะครับ อ่าโอเคครับเข้ามาในเกมแล้วนะครับโกโจนะครับต้องเป็นโกโจห้าดาวนะครับถ้าหกดาวเนี่ยมันจะใช้ เงินเยอะเกินไปนะครับแล้วเดี๋ยวมันจะไม่ผ่านเอานะ ตัว key สำคัญของเรานะครับจะเป็นอีวานนะครับกับมิคาสะอะไร damage แต่ต้นเกมเนี่ย บาอีวานทั้งนั้นเลยนะครับต้นเกม โอเคก็อัพเงินไป อัพหนึ่งขั้นแล้วเดี๋ยวเราวางอีวาน ปั๊บต้องเร็วนิดนึงครับต้องเร็วนิดนึง ไม่เร็วเลยเดี๋ยวแตกนะครับ อ่าโอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการวางอ่าไอดอลตรงนี้นะครับ นี่ครับวางไอดอลตรงนี้นะครับแล้ววางอีวานตรงนี้เพิ่มสองตัวนะครับแบบนี้ อ่าแบบนี้ ระวังระวังถ้าวางไม่ถูกระวังแตกนะเออมันแตกนะครับ วางอีวานตรงนี้นะครับเป็นสี่ตัวนะครับ แล้วทำการอัพอีวานตัวนี้หนึ่งขั้น นี่จะได้เป็นประมาณนี้มันจะไม่หลุดนะครับถ้าไม่อัพมันจะหลุดนะ โอเค ก็เดี๋ยวเราอัพไปครับไม่มีอะไรแล้ว เราอัพไปเราอัพไป อัพไปไป อ่ะเราอัพอีวานนะอัพอีวานไม่อัพอีวานนี่แตก แตกแน่นอนนะครับลองหลายรอบแล้วแตกจริงไม่ติงนัง อัพไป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  อ่ะวางหนวดดำหนึ่งตัวไปตรงนี้ครับ มาเป็น first แบบนี้เลย เล่นตามผมได้เลยนะถ้าไม่ตามผมระวังจะแตกนะครับ ผมแตกมาหลายรอบแล้วก่อนจะทำคลิปนี้นะครับ ต่อไปนะครับสิ่งที่เราต้องทำนะครับต้องเอาอีวานตัวนี้นะครับให้ตันหนึ่งตัวนะครับมันถึงจะอยู่ ไม่งั้นมันจะไม่อยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวอัพไป อัพอีวานอัพอีวาน อัพอีวานเน้นเลยเน้นอีวานให้ตันก่อนเลยหนึ่งตัวที่เหลือค่อยว่ากัน ที่เหลือไว้ที่หลังเลยครับ โอเคอ่านี่หนึ่งตัวตันปุ๊บจบเคลียร์หมดคอยดูเคลียร์หายหมดครับอีวานตันแล้วหายหมด ปับปับปับหายหมด ไหนวะไม่เห็นหาย ไหนวะ อ่านี่หายแล้วหายแล้ว อ่ามากลับมาอัพเจฟกับไอกันต่อนะครับ หนวดดำวางเพิ่มได้นะเพราะว่าเว็บหลังๆเนี่ยมันจะหลุดนะ หลังๆแม่งวิ่งเร็วมากแม่งเดอะแฟตจัดอะหลังๆอะ อ่ะอัพไป อัพไป โอเค ประมาณนี้ครับ อืมอัพ เน้นอัพเจฟให้ตันก่อนนะครับไอไม่เป็นไร อืม เดี๋ยวพอสักสิบสี่สิบห้านะครับต้องอ่าไม่ได้ประมาณสิบสามก็เริ่มอัพได้แล้วนะครับ อัพอีวานให้ตันอีกตัวหนึ่ง อืมอ่ะจริงๆเอาอีวานมากองเลยก็ได้ เดี๋ยวผมกองเลยอ่ะ แปดตัวตรงนี้ อืมโดนบัฟหมดเลย โอเคอัพอัพเจฟต่อ อ่ะอัพอีวาน อัพอีวานให้ตันให้หมดครับ โอเค เอาอัพเจฟ อัพเจฟ อัพไอด้วย อ่ะอัพอีวาน อ่ะเจฟตันแล้วนะครับเราจะไม่อัพไอดอลแล้วนะเราจะไม่อัพตัว damage อ่ะตัวเงินแล้วนะครับเราจะมาเน้นอัพอีวานให้ตันแล้วนะครับ อ่ะโอเค next wave แล้วอัพอีวานให้ตันให้หมด อัพอีวานตันให้หมด อ่ะประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อน ช้าช้าช้าต่อไปนะครับเอานี่ครับ มิคาสะวางตันนะครับนี่มันตีไกลอยู่แล้วครับมิคาสะของเรา วางไปเลยครับ วางจนกว่ามันจะ max ลิสอะ max ยัง max ยังยังวางได้อีก max ยัง วางได้อีก วางดีก็วางอีกอ่ะเงินหมด อ่ะคูณสามเลยครับเราทรงเราเซตไลเสร็จเรียบร้อยแล้วคูณสามเลย เดี๋ยวรอ wave skip ครับมิคาสะอ่ะ วางอีกได้ไหมอ่ะไม่ได้แล้วนะครับ อ่ะวางได้นี่ขายรถดำทิ้ง วางมิคาสะตรงนี้ ตัน อ่ะ ต่อไปนะครับสิ่งที่เราต้องทำคือรอครับ รอให้บอสออกนะครับให้หนวดดำโซโลบอสเราจะขายแล้วเราจะมาวางในส่วนของโกโจกัน นะครับโกโจจะวางได้แค่ตัวเดียวนะครับต้องขายวางขายวางนะเซตนี้ค่อนข้างลำบากนะครับอย่างที่บอกมีเจ็ดดาวไปเอาเจ็ดดาวมาใช้เถอะอย่าหาเล่นเลยเซตนี้นะครับ โอเค อ่าบอสออกแล้วนะครับขายทิ้งได้เลย อ่ะมาเล่นกันเริ่มวางโกโจครับ กดกันมืองิกอะขายเนี้ยอ่ะคนไม่มีตัวก็กดกันจนมืองิกอะ อ่ะ หงิกไม่หงิกก็ให้มันรู้ไป อาจจะรอให้มันเข้าวงอีวานก่อนไหมไม่ต้องหรอกมั้ง ตอนนี้มิคาสะเราก็ซอยอยู่นะครับซอยอยู่ เดี๋ยวพอมันเข้ามาตรงแถวๆอีวานนี่ก็ง่ายขึ้นเยอะแล้ว จริงๆเนี่ยถ้าให้ดีเนี่ยควรขยับ อีวานมาหน่อยนะ ตรงนี้มันกลางๆไปนะครับเดี๋ยวต้องทำให้อ่าตัวนี้นะครับหยุดมาพร้อมกับตัวนู้นนะเพื่อให้อีวานเนี่ยมันตีโดนหมดเลยนะ เดี๋ยวผมทำก่อน อ่ะ โอเค มารวมกันสักที ยังมารวมกันสักที มารวมกันเถอะ มารวมกันเร็ว อ่ะรวมกันแล้ว หรือยังวะ เอ้าอ่ารวมแล้ว แต่อยากให้มันติดติดกันแบบนี้ป่ะเผื่อมันเป็นพลาด โอเคครับรวมกันแล้ว ตีวงไหมวงยังไงเอ่ย อาจจะได้แล้ว คูณสองว่ะคูณสามไม่มือจะหงิก มือจะหงิกจริงนะเนี่ย อ่าโอเคจะตายแล้ว อ่ะ โอ้ยเจ็ดดาวถือวะนี่จะไม่ใช่เพราะคอนเทนต์นี่ไม่ทำนะเนี่ยเอาเสียเวลามากแล้วปวดมือด้วย มันวางโกโจได้แค่ตัวเดียวเพราะมันเหลือช่องเดียวให้วาง อ่ะโอเคโอเค จะตายแล้วจะตายแล้ว มันจะตายกันแล้ว นิดเดียวครับนิดเดียว อ่ะ หยุดไปหยุดไป หยุดไป เหลือเท่าไหร่แล้วอ่ะลงมาห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว อ่ะ โอเค โอเคครับตัวแรกตัวหลังจะตายแล้ว อ่าโอเคครับตายไปหนึ่งแล้วเหลืออีกตัว อีวานมันจะตีไม่ถึงเลยขายเก็บอะ ขยับขยับ ขยับอีวานกัน ตีถึงไหมมิคาสะ ยังถึงอยู่โอเคถ้างั้นก็ได้อยู่ขายตัวเดียวพอ จะตายแล้ว โอ้ยตอนแรกผมเล่นแบบใช้สูตรเจ็ดดาวเล่นอะจบแล้วผ่านนานแล้วเนี่ย ไม่ต้องมามือหงิกด้วย <laughs> แตก ตายเถอะขอร้องวะ ตายเถอะคลิปนี้คอนเทนต์อย่างเดียวเลยนะครับแต่ถ้าใครตัวน้อยแล้วจะทำตามก็ได้อยู่นะ อ่าเรียบร้อยแตกแล้วนะครับ โอเคคลิปนี้ประมาณนี้นะครับชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะเดี๋ยวผมมีคอนเทนต์อะไรผมจะเอามาลงอีกนะครับก็สำหรับวันนี้ไปครับผมเย้